หน่อยครบหน่อย
โอเคโอเคเก็ตครบอยู่เก็ตครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
ชุบตัวนี้ให้หมดก่อนชุบตัวนี้ให้หมดก่อน
อบเล่นนะอบเล่นอบเล่นนะอบ
พี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้น
ปาปาเล่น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 
พี่ยาขึ้นไป
สวย
ตายตายตายกลับมาพี่กลับมากลับมาเล่นฝั่งนี้เอา
ได้ได้ได้พี่กลับกลับ
หนูครบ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 ไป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 โคบเก็ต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 โคบ
ขอคนเดียวขอ
ถ้าทั้งสองฝั่งพร้อมแล้วให้มาอยู่ตรงกลางได้เลยครับ
อุ้ยบีบีดูหัวคุณรัก
ไปไปไปตรงกลางก่อนปะ
พิงพิงพิง
เห็นแล้วผมเห็นแล้ว
บีบอกเจ็บผมนี่
โคตรจะเท่ตัวไหลด้วยเหรอ
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วเรียงแถวเลยครับ
อุ้มมา
วันนี้ครับเราอยู่กับที่สนาม B นะครับ
นอนด้วยพี่ กดอะไรวะ พี่กดอะไร
มือ
พี่
ปากกาผิดครับ
มอง โอเคถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วถอดรองเท้าใส่ใหม่ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้าตามที่กำหนดถอดรองเท้าออกด้วยนะครับแล้วก็แฟชั่นถอดด้วยนะคะเผื่อใครลืมแล้วก็เคลียร์ emote ด้วยการกด enter ครับทั้งสองทีมเลยโอเคพอแล้วกฎกติกาเหมือนเดิมนะคะถ้าสมมติขึ้นขอบไปปั๊มเพนแล้วก็ปั๊มเพื่อนกรรมการจะดึงตัวออกจากสนามในแมตช์นั้นทันทีแล้วก็ถ้าขึ้นไปแล้วลงมาเลยไม่มีผลอะไรนะคะแล้วก็ห้ามบัฟศพสามารถพูดได้เคลื่อนย้ายศพได้นะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีศพอยู่ที่มือเน้นย้ำนะมีศพอยู่ที่มือให้ปล่อยศพออกก่อนแล้วค่อยตอบโต้นะคะไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามแล้วก็ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธนะคะใครที่มีอาวุธสองชิ้นถ้าตัวบัคให้ยกมือแล้วก็ออกไปขอบสนามครับแล้วก็แจ้งกรรมการได้เลยห้ามกดตัว K เพื่อปล้นระวังด้วยแล้วก็ตัว Y ด้วยนะคะทั้งสองทีมมีข้อไหนที่อยากจะถามไหมเอ่ยไม่มี
ไม่มี
มันไม่มี
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีพร้อมแล้วแยกไปจำประจำป้ายได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าพร้อมแล้วให้บอกกรรมการด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
สัญญาณเหมือนเดิมนะครับยกมือลงก็คือเริ่มการแข่งขันได้
ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะขอเข้าห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปนะ
ไอตู้ไป
ที่ปากผมเนี่ยเห็นป่ะมันเหมือน
ไป
ที่ปาก
เรียบร้อย
ขึ้นแล้วนะ
ก็นี่ไงมันเป็นลูกอมไงลูกอมพร้อมที่แปะจมูกไง
อ๋อมันเป็นด้วยกันใช่ไหมโอเค
ใช่
อันไอเวลาเวลาเราหยิบหยิบเพื่อนไปชุบใช่ไหม
ได้ค่ะ
แนะนำให้หยิบไปทางฝั่งขวานะแบบ
เดี๋ยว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 อันนี้ขอเน้นย้ำนะ ระวังหยิบแล้วชุบนะ เพราะตอนเราไป training กันเราหยิบแล้วเราวิ่งตีเขานะ ระวังนะ ระวัง
หยิบหยิบแล้วห้ามตีนะ
อย่าตีนะ เพราะถ้าไม่ถ้าไม่ถ้ากลัวก็จริงๆ ชุบตรงนั้นก็ได้นะสำหรับ
เวลาเวลาเวลาเราเวลาไม่ไม่ไม่ต้องต้องต้องหยิบต้องหยิบหน่อยพี่ เวลาเราหยิบหยิบหยิบแล้ว
กลัวหยิบแล้วตีอะดิ
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ววิ่งวิ่งไปชุบฝั่งขวาแบบเนี้ยฝั่งตรงเนี้ย
หันไปทาง
แล้วก็อย่าลืม
เพราะว่าเราเราจะอ้อมขวาใช่ไหมเพื่อนเราจะอยู่ทางขวาเยอะคนคนที่ไปหยิบเพื่อนไปชุบอะคือหยิบมาฝั่งนี้เลยเพื่อนน่าจะอยู่เยอะ
เก็บสไลด์ไว้สไลด์ตอนชุบนะ
เราอยู่ฝั่งขวาเราจะวิ่งขวา
ไม้หน้าไม้หน้าอยากให้ชนตรงนะเพราะว่าจะได้อยู่ใกล้เพื่อนที่เพื่อนจะได้จะได้อยู่ใกล้เพื่อนที่อ้อมขวา
แล้วก็เวลาเวลาอุ้มชุบอ่ะสไลด์ด้วยก็ได้นะไม่งั้นหัวมันโด่
แล้วก็ไม้ไม้ไม้ layer สองขอขอลึกๆหน่อยได้ไหมรอบนี้
ไม้ layer สอง
ได้
ก็คือ
ชนลึกๆเลยไปลึกๆเลย
ก็คือเราเหรอ
ใช่
ใช่
ใช่พิง
หนูจะหัวแตกนะ
ไปไปตัดเขาแบบไม่ไม่ไม่ตีตัวเดียวกัน
ไม่พิงอยู่หลังเลยก็ได้
ถ้าพิงไม่มั่นใจพิงรอชับรอชุบเออเป็นไม้ชุบก็ได้ อย่าลืมเรียกเพื่อนโคบนะเหมือนที่อยู่ใน training ส่วนมากเรียกเรียก
แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดถอยก็คือถอยหลังนะถ้าคนไอ้แก๊งที่ไปขวา
ถอยก็คือกลับบ้านใช่ไหม
แต่รอบแรกเราอาจจะดันไปก่อน ดูสถานการณ์
ลองดูโอเคบอกเขาพร้อมนะ
ตู้ยังตู้ยัง
ตู้ยัง
ไม่มา
มาแล้ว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 
โอเคพอ
พร้อมแล้วครับสภา
ครับถ้าเข้าหวันพร้อมนะครับ
เช็คเช็คอาวุธด้วยครับเช็คอาวุธด้วย
ไม้หน้าไม้หน้า
สองฝั่งเขาหน้า
เช็คอาวุธเช็ค
ของ
ยาเพนเข้านิ้วยังฮะ
เอาแล้ว
starting ด้วยนะ starting ด้วยนะ starting นะครับ starting
ขึ้นหน่อยไม้ขึ้นหน่อย
นะ
เริ่มแล้ว
ทุกคนสู้ๆครับ
ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะ
ถอยมาหน่อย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 ดูเพื่อนด้วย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 
ดูตำแหน่งเพื่อนด้วยครับ
ชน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 มาหมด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 
สวยครับพี่
ไปไปไปไม้ดัน
เอย่าล้ม
หนูล้มพี่หนูล้มหนูล้มหนูล้มพี่หนูล้ม
ผมตายผมตายพี่
หนูล้มตรงกลางครับพี่
ผมหน่อย
ปืนตาย
ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อย
พี่กล้วยชุบชุบผมอยู่ครับพี่
ชุบไอ้ย่าหน่อย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบหน่อยใครชุบ
สวยเลยคู่
ชุบหน่อยชุบหน่อยรีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
ไปครบจุ๊บไปครบจุ๊บหน่อย
ตายนะหนูตายนะหนู
สวย
เอย่าสีผมสวยจังเลย
รีหน่อยเรารีหน่อยเรารีหน่อย
ฝั่งหนึ่งคนหนึ่งเขาชุบอยู่นะพี่
ครบครบกล้วยหน่อยครบกล้วยตรงกลาง
มองมองกลับไปหาเพื่อนหน่อยมองกลับไปหาเพื่อนหน่อยมองมอง
มาโคไปลิ้นหน่อยมาโคไปลิ้น
เพื่อนคือตรงไหนอะ
ป้า
โอ๊ยไอ้
ตายตรงกลางนะ
ฟังหน่อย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 
รีก่อนรีก่อนพี่รีก่อนรีก่อน
ชุบฉันหน่อยให้ตู้ครบ
ครบหน่อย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 
บีบี
เอาเอาโอเคโอเค
บีบีไล่เก็บเลยบีบีไล่เก็บตัวชุบ
บี้เห็นเขาชุบอยู่ตรงนั้นไหม
บีบีคนชุบอยู่ตรงนู้นเออเอนโซ
บีบี
ไม่ต้องไม่ต้องชุบเราก็ได้บ้างหมดแล้วนี่
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยืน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 
ระวังป้าระวังโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอนโซเล่นเอนโซเล่นดูเอนโซหน่อยจืดมัน
เอาเอาวันทูไปวันทูไปวัน
ปล่อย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 
ปล่อยบี้กับตู้
ไปบีตู้
ชุบแล้วมันชุบแล้ว
จืดถอยมาจืดลงมาเลย
ให้ยืนให้ยืนให้ยืนโอเค
โอเคโอเคจบ
สวย
จบจบ
สองคนเวลาบูทเพื่อนไม่แม่น
โอเค
ไอ้ชุบ
<laughs>
กูจำทางตัวเองไม่ได้
ป้าจะไม่หาเขาจะแล้ว
ให้โกโก้อยู่
ชุบกันทุกคนเลยนึกออกไหมครับพอชุบทีนึงก็คือชุบทุกคนแล้วมันไม่มีคนโคบอ่ะ กลายเป็นว่าเมื่อกี้ผมตอนตอนผมชุบอะคือชุบสี่ห้าคน
ให้หยิบ
ฟังฟัง
หยิบออกจากกลางไฟหยิบออกจากกลางไฟไม่ใช่ชุบเลย
หยิบหยิบออกกลางไฟนะหยิบออกกลางไฟ
พี่โลกเพราะว่าพี่เห็นพิงตายใช่ไหมพิงพิงตื่น
ใช่ใช่หนูตายแล้ว
แล้วคือกลัวไม่มีคนชุบก็เลยชุบพิงตรงนั้นเลยให้จืดดู
มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงกัน
คือจังหวะเมื่อกี้ผมผมผมอะชุบอยู่อะคือแม่งสี่คนชุบอะนึกออกไหมแล้วมันไม่มีคนโคบสักคนอะฉลามเข้ามาสัก คนเดียวอะเก็บไปหมดเลย นึกออกไหมคือคือคนที่มีอาวุธอะก็คือพยายามแบบว่าดูเพื่อนก่อนว่ามีคน
เมื่อกี้หนูอุ้ม
ชุบไหม
บีบีไม่ขึ้นเลยวะ
ก็ดูระแวกกันด้วย ถ้าปากหลามมาคนเดียวไม่มีใครอยู่ใกล้ไม่ต้องเอาตัวเข้ามาใกล้นะ
คนที่เป็นคนตายอ่ะมองรอบๆเห็นเพื่อนคนไหนอยู่ใกล้เรียกชื่อคนนั้นเลย ต้องเรียกชื่อเลยเรียกชื่อเลย
อยากเรียกเหมือนกัน
และอย่างและอย่างไฟเมื่อกี้และอย่างไฟเมื่อกี้คือถ้าสมมติว่าฉลามเขาเหลือรอดแล้วมีคนเล่นไม้ตามไปเลยครับไล่ไปเลย
ไม้ไม้
แบบตีไปยับกดยับยับอ่ะ ไม่ต้อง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 แบบว่าดูเพื่อนก็ได้คือไล่ตีไปเลยครับไล่ตีไปเลยไม่ต้องสนใจว่าเขาหันหน้าหันหลัง
โฟกัสฉลามอย่างเยอะ
เขาหันหลังหนีก็ปล่อยตีไป
ได้ป้าขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับ
พยายามไล่ฉลามเข้าไปหน่อยคนที่เล่นไม้อะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราคุณว่างอะ เช็คอาวุธด้วยนะเช็คอาวุธเช็ค
ป้าผมตาย
เอาลึกๆเหมือนเดิมไม้ลึก
ๆโดนอุ้มไปทิ้งด้วย
ชาร์ติ้งนะชาร์ติ้งนะ
ๆติ้งด้วยพี่ ไป
หลังตามข้างหน้าติดหน่อยได้ไหมอ่ะบางทีข้างหน้ามันจะหลุดไปไวนะ
เดินเดินเดิน
ไอ้วินใจเย็น
เดินเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อนชนชนชน
เข้าแล้ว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 
ที่เหลือขวาที่เหลือขึ้นขวาขึ้นเร็วๆ
อ้อมอ้อมอ้อมให้หมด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 อ้อมเลยอ้อมเลย
เร็วเร็ว
เขาล้มหนึ่งนะพี่
เร็วแบงค์
เดี๋ยวครบเอง
สวยพี่
มาเล่นเลยมาเล่นเลยไม่แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวติดเดี๋ยวเล่น
โอ้โหคุณย่าจะตาย
ล้ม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 ตรงนี้ล้ม
สวยบอส
ตู้ตอบตู้ปล่อยเลยตู้ปล่อย
จุบล้มจุบล้ม
ครบหน่อยครับครบหน่อย
ครบหน่อยครบแนวหน่อยครบแนว
ด้วยแบ่งกันชุบด้วย
ช่วยหนูหนูดูให้อยู่หนูดูให้อยู่
มาครบใหม่มาครบใหม่มาครบ
พิงดูพิง
มาครบมาครบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เก็บมา
ไม่มีใครมา
เก็บมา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 
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
โอเคโอเคเก็บครบเก็บครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่
ชุบตรงนี้ให้หมดก่อนชุบตรงนี้ให้หมดก่อน
อบเล่นนะอบเล่นอบเล่นนะอบ
พี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้น
ปลาปลาเล่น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 
ยาขึ้นไป
สวย
ตายตายตาย
กลับมาพี่กลับมากลับมาเล่นฝั่งนี้เอา
ได้ได้ได้พี่กลับกลับ
หนูครบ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 ไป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 ครบเก็บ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 ครบ
ขอคนเดียวขอคนเดียวขอคนเดียว
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับชุบหน่อย
ขอไปย่าหน่อยมาขอไปย่าหน่อย
อย่าเพิ่งตีจุ๊บอย่าตีถือศพอยู่
ไม่มี เอ อี ดี เออว่า
ปล่อย
พี่พี่อย่าตีพี่
ป๋าห้ามถือไม้ตีป๋า
ได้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 
เอาตัวตีตัวตี
กลับมาฝั่งเราหน่อยกลับมาฝั่งเราหน่อย
มาฝั่งเราหน่อยพี่ไม่ต้อง
กูตายกูตาย
ชุบตรงไหนเสร็จกลับมาฝั่งเรา
กลับมากลับมาลีกลับมาลีลีคู่กันวะ
กลับมาลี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 
ผมตายอยู่ตรงกลางคุณย่า
หมดแล้วหมดแล้ว
มองดูท่านขุนก่อนอย่าเพิ่งชุบไปดูท่านขุน
ตามฉลามหน่อยตามฉลามหน่อยครับ ไม้ไม้ตามฉลามหน่อยไม้ตามฉลามหน่อยหาฉลามหน่อย
ให้ยาดื้อนั่งเลยนั่งชุบเลยวัดเลย
เออเคเคโคเคโคเค
ใครถือไม้หาฉลามหน่อย
ชุบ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 
ไอรินชุบเสร็จนี่ชุบพี่ก่อนนะ
ต้องชุบ
มาชกกันเนี่ยไอ้มา
ใครมีดีต้องชุบเลย
พี่จืดคนแล้วพี่จืดคนแล้วอ่ะดูจืดคนนึงดูจืดคนนึงพิงมาดูจืดก่อนพิงมาดูจืด
เอลิไม่เล่นไหมเอลิเอลิเล่นไหม
สวยสวยสวยอบชุบแล้วสวยสวยสวย
ได้ได้ได้อยู่เขาไม่มา
โอ้ยเอาเอาข้างหลังเลย
ไอ้ตู้ลุย
จันเน้นกันก่อน
สวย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 
มาครบหน่อย
คุณย่าไล่ต่อยปากไล่ต่อยปาก
อ่ะครบปรปากอย่าเพิ่งชุบอ่ะปรปากครบปรปากครบมาครบคนนึงปล่อยปรปากปล่อย
พี่ปากพี่ปากพี่ปากวิ่งกลับมาครบหน่อยพี่ปาก
บอสตรงกลางกับบอสตรงกลางกับบอสตรงกลาง การบอสตรงกลางหน่อยเนี่ย
จันกันบอสจัน
กันอยู่
บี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 ไม่ต้องสนใจไม้บีบีหาตัวชุบเขาบีบี
พี่ตังขึ้นพี่ตังขึ้นพี่
มองเก็บชุบได้นะตอนนี้มอง
โอเค
สวยปิดเลยหาตัวปิดเลย
พี่กล้วยชุบหนูอยู่พี่กล้วยชุบหนูอยู่กันพี่กล้วยหน่อยครับพี่
คนชุบตรงนี้มีคนชุบตรงนี้
คนล้มคนล้มคนล้ม
ปล่อยฉลามเล่นปล่อยฉลามเล่นปล่อยฉลามเล่นเลย
ปากเข้าปากเข้ากลวย
ใครเล่นไม้ออกไปหน่อยดีออกไปหน่อยปล่อยฉลามเล่นหน่อย
หนูขึ้น
ให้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 
คอมมอสหน่อยมาคอมมอส ดีกล้วย
ครับ
ยืนอย่านัวอย่านัวอย่านัว
ปอครบก่อนปอครบคนนึง
อยู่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 
อย่านัวเกิน
ไปเลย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 
หนูกลับไปกันให้หนูกลับไปกันให้
บังเอา
พี่โตเล่นพี่โตเล่นพี่โตเล่นหน้าหลัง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 สวย
โทษพี่
ฉลามเล่นหน่อยฉลามเล่นหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยเนี่ยเห็นไหม
ไปปากไปปากนะครับ
ปิดหน่อยปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยฉลามไม้ออกเลยไม้ออก
ไม้ออกไม้ออกแล้วไม้ออกแล้วปากรับตาย
วิ่งออกเลยวิ่งออกเลย
ชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
บอกเลยใครจะเล่นบอกเลย
พี่เขาวับตั้งวะ
สองคนแม่ลูกนะเอาให้ได้
เออพลังแม่ลูก
เออนั่นแหละครับ
รุดหน่วยใช่ไหมเลย
เขาว้าว้าป่ะปัญหาเขาไม่เจอปัญหาเขาไม่เจอเขาว้าว้า
สวยหน่วยสวยหน่วย
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมารวมตรงกลาง
ขอบคุณครับ
รวมตรงกลางรวมตรงกลางย้ายฝั่งย้ายฝั่งย้ายฝั่งเลยอยู่ฝั่งที่ชนะ
สวยสวยสวยสุดยอดไม่เป็นไรเราสีฟ้าแค่นั้นแหละ
ลูกพลังแม่
โอ้ก็ได้แค่นั้นแหละฝั่งนู้นน่ะ
ไม่เป็นไรเราสีฟ้าแค่นั้นแหละ
ใช่
ใช่ไหม
โอเคครับ
เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ
ขอบคุณค่ะ
รอบหน้าขอไม่ให้มีอีกนะครับ ถ้าจะตอบโต้ให้ปล่อยศพที่อยู่กับมือก่อน อย่าถือศพแล้วตอบโต้นะครับ โอเค ขอบคุณทั้งสองทีมมากครับ ที่มาร่วมกันแข่งขันครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
รู้กันไหม
ในนี้สว่าง
อะไร
เอย่าไม่ให้เราเล่นเลยนะเอย่า
อะไรอ่ะ
เอย่าไม่ให้เราเกิดเลย
แกไม่เห็นเลย
จริงเหรอ
เอย่าคุมกำเนิด
ใช่ คุณกำเนิด
ให้อินฟินิตออก
เอย่าลุงจำลองกลับมาแล้วหรือยัง
ก่อนนะ
เอายัง
ไปหมันให้ฟินิกอินฟินิกออกก่อนนะไปหมัน
เข้ามาตอนกลางวันอ่ะลองทักหา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบั๊กนะครับ
เข้ามา
เดี๋ยวตกแมปกัน
ได้เลย
ทางขึ้นลำบากเหลือเกิน
มีบันไดไหมครับ
ขมิ้นสวัสดีขมิ้น
มอง
ก่อนนะทุกคน
ขอบคุณนะคะ
พี่ขึ้นได้หรือเปล่า
เดี๋ยวกูนอนในนี้แล้วไม่ออก
รอดูเลย
เนี่ย
ว่าใครระวัง
พิงเห็น
พี่
มองมองพิงเห็นมองสับหัว
สับหัวใคร
ไม่ต้องออกแล้วอยู่นี่แหละ
ไม่ได้
ไปหมันเชิญครับไปหมันเชิญครับหมันเชิญ
อ่าได้ละ
เชิญครับแต่ดูด้านหน้า อันนี้เขาขอ
หลังแม่ลูก
จำไม่ได้
ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วเรียงแถวเลยครับ
อุ้มมา
นอนด้วยพี่ กดอะไรวะ พี่กดอะไรอะ
มือ
พี่
ปากกาพี่ครับปากกาพี่
โอเค ถ้าทั้งสองทีมพร้อมแล้วถอดรองเท้าใส่ใหม่ใครที่ไม่ได้ใส่รองเท้า ตามที่กำหนดถอดรองเท้าออกด้วยนะครับ แล้วก็แฟชั่นถอดด้วยนะคะ เผื่อใครลืม แล้วก็เคลียร์ emote ด้วยการกด enter ครับ ทั้งสองทีมเลย
แล้ว
โอเคพอแล้ว <coughs> กฎกติกาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าสมมติขึ้นขอบไปปั๊มเพนแล้วก็ปั๊มเพื่อนกรรมการจะดึงตัวออกจากสนามในแมตช์นั้นทันที แล้วก็ถ้าขึ้นไปแล้วลงมาเลยไม่มีผลอะไรนะคะ แล้วก็ห้ามบัฟศพสามารถพูดได้ เคลื่อนย้ายศพได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามีศพอยู่ที่มือเน้นย้ำนะ มีศพอยู่ที่มือให้ปล่อยศพออกก่อนแล้วค่อยตอบโต้นะคะ ไม่ว่ากรณีใด ๆ ก็ตาม แล้วก็ห้ามกด X เพื่อสลับอาวุธนะคะ ใครที่มีอาวุธสองชิ้น ถ้าตัวบั๊กให้ยกมือ แล้วก็ออกไปขอบสนามครับ แล้วก็แจ้งกรรมการได้เลย ห้ามกดตัว K เพื่อปล้นระวังด้วย แล้วก็ตัว Y ด้วยนะคะ ทั้งสองทีมมีข้อไหนที่อยากจะถามไหมเอ่ย
ไม่มีครับ
เนาะโอเค ถ้าไม่มีพร้อมแล้วแยกไปจำประจำป้ายได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าพร้อมแล้วให้บอกกรรมการด้วยนะคะ
ครับ
สัญญาณมือเหมือนเดิมนะคะ ยกมือลงก็คือเริ่มการแข่งขันได้
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเว้ย มา
ย้ำอย่างเดียวเพื่อนอยู่ตรงไหนวิ่งไปเล่นกับเพื่อนตรงนั้น เอาของใส่ช่องครับ
ใส่แล้วครับ
เพราะถ้ายิ่งไปเล่นกับเพื่อนเยอะ โอกาสรีมันก็จะเยอะ สมมติว่ามีคนหนึ่งตายแล้วเราอยู่กันสามคนอ่ะ อีกคนหนึ่งก็รีได้ อีกให้อีกคนหนึ่งก็เล่น
เขาเขาเยอะกว่าเรากี่คนวะ
สาม
พร้อมพร้อมครับ
คนอย่าง
พร้อม
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมยังย่า
สี่กระโดดพี่สี่
เฮ้ยคุณย่า
ไม้แรกเข้าไปพี่กับผมต้องเอาคนละคนก่อนนะจะได้สูสี
ว่าไงลูก
ได้ได้ได้
เน้น เน้นที่ปากฉลามไม้
อันตามที่บอกจัน
หนุ่มน้องเดี๋ยวดูพี่เอาจริงนะ
ได้เลยพี่
ยังไม่มีไม่ดีไม่ดีต้องมีศพหนึ่ง
ไม่พี่สี่แบบ
เปิด shouting ไว้ด้วยเปิด shouting ไว้ด้วย
เหมือนค้อนกับหัว
อะไรนะอ๋อ
ไม่เหมือนกวาดมันเหมือนค้อนกับหัว
จริงจริงเหมือนคอนขึ้นสนิมอ่ะ
แค่แหละ วันเนี้ยคือเคอสนิมแล้วพี่
หลังมึงไงหลม
อืมน่าจะเป็นหลังหนูแข่งหนูโดนทุกไฟ
โอ้ยยังไม่ได้ดมยาดมเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้หนูวิ่งไล่ชุบให้
หลังนิกุแล้วกัน
ไม่หลักๆ คือมีอาวุธเล่นไปเลย เราเสียเปรียบอาวุธอยู่แล้ว
แต่สภาวิ่งไปทางไหนเราวิ่งวนไปทางสภาปะ
โอเคปะ
เสียดายเนาะวันนี้
พร้อมแล้วนะครับ
คนละน้อยอะเหรอ
ชนะพี่
น้ำโมพุทธายะ
ไปค่อยๆเล่น
Let's go let's go
คุณย่าคุณย่าไปคนเดียวนะ คุณย่าคุณย่าหลุดนะ
ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
จันจันได้จังหวะแล้วเอาเลย
ชนชนชนมาหมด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 
สวยครับพี่
ไปไปไปไม้ดัน
โดนโดน
เอย่าล้ม
หนูล้มพี่หนูล้มหนูล้มหนูล้มพี่หนูล้ม
ตายผมตาย
หนูล้มตรงกลางครับพี่
มือตาย
ชุบผมหน่อยชุบผมหน่อย
พี่กล้วยชกชกผมอยู่ครับพี่
เฮ้ยเฮียไปชุบโดนไก่วะเนี่ย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
พี่ซีพี่ซีช่วยจุ๊บหน่อยพี่ซี
โอเคโอเค
จุ๊บหน่อยไปครบจุ๊บ
โอ๊ย
ไปครบจุ๊บหน่อย
ตายนะหนู
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอย่าสีผมสวยจังเลย
รีหน่อยเรารีหน่อยเรารีหน่อย
Infinite นั่งคนหนึ่ง Infinite นั่งคนหนึ่ง
จะ
กล้วยหน่อยครบกล้วยตรงกลาง
มองมองไปหาเพื่อนหน่อยมองหาเพื่อนหน่อยมองมอง
โคไปลีหน่อยมาโคไปลีหน่อยใครเป็นไม้ใครเป็นไม้
เมื่อกี้มันชุบใครอ่ะ
ตายตรงกลางนะ
ลีก่อนลีก่อนลีก่อน
ลีก่อน
เอย่า
ลีก่อน
กันเฉาก๊วยเอย่าชันกันเฉาก๊วยไว้
ครบหน่อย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 
บีบี
เอาเอาโอเคโอเค
ได้เก็บเลยบีบีได้เก็บตัวชุบ
พี่เห็นเขาชุบอยู่ตรงนั้นไหม
บีบีคนชุบอยู่ตรงนู้นเอาเอนโซ
ต้องไม่ต้องชุบแล้วก็ได้ป้าหมดแล้วนี่
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบครบ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ยืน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 ให้ยืนให้ยืนให้ยืนให้
ระวังโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอนโซเล่นเอนโซเล่นดูเอนโซหน่อยจืดมัน
เอาเอา
ปล่อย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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
ปิดเลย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 
โอเคโอเคจบจบ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มึงไปโดนชุบใครวะ
เวลาบูทเพื่อนไม่แม่นเออกลัวว่ะ
โอ้หงุดหงิดว่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไปชุบโดนใครไม่รู้
มา
อุตส่าห์มีคนชุบผิดให้แล้ว
นี่ ไม่คือคนที่โดนชุบ
ไม่ชุบผิดย่าชุบเองย่าชุบเองย่าชุบเองเมื่อกี้
มัน คนคนคนที่โดนชุบขึ้นมาคือต้องใช้ไหวพริบนิดนึงอ่ะ
คือต้องปั๊ม
แบบว่า
ยาแล้วค่อย
ตอนนอนอยู่ตอนนอนอยู่ต้องมองเลยว่าเพื่อนชุบอยู่ตรงไหนแล้วคือลุกขึ้นมาต้องวิ่งไปเลย
แล้วสไลด์ ห
อย่าเพิ่งตีก่อน เมื่อกี้เอย่าวิ่งไปลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งไล่ตีเขาเลยถึงเฉาก๊วยนั่งชุบอยู่ข้าง
ที่การฉกไว้ให้แป๊บนึง
ๆใช่ เอาอ่าถ้าอยากชัวร์ๆคือคุยกับเฉาก๊วยเลยเฉาก๊วยชุบต่อเดี๋ยวการให้ แล้ววิ่งตามเฉาก๊วยไปเลย อย่าลุกขึ้นมาแล้วก็ควักอาวุธแล้วตีเลย เพราะมันต้องรีต่อ ถ้าถึงขึ้นมาแล้วคือมันก็ต้องรีต่อไปอะ
แล้วไม้เปิดผมคมป่ะป่าเมื่อกี้เห็นป่ะ
ไม่รู้กูไม่เห็นนี่อะไรเลย
โอ้โหอะไรอ่ะ
จุบไปชุบโดนใครไม่รู้
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับพี่สภา
พร้อมค่ะเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
นี่คือแบบ
เฮ้ยแต่เปิดแรกเราสวยแค่นั้นแหละ
คน คนมีชีวิตถ้าวิ่งผ่านจังหวะชุบแม่งก็อันเนี้ย
ใช่เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาล้มเยอะอยู่นะ แต่เราเสียที่เราไม่ได้ชุบกัน
ใช่ เราต้องแบบเออเอาตัวรอดกันให้ได้อะ
คุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
กินข้าวยัง
ๆกินข้าวยังจ๊ะ
อิ่มแล้ว
มันต้องใช้ไหวพริบนิดนึงอ่ะคุย
ตีมึงไร
ใครใครที่กำลังโดนชุบอยู่อ่ะคือคุยกับเพื่อนที่ชุบเลยบอกว่าให้ชุบต่อนะ เดี๋ยวกันให้อะไรอย่าง
คนที่นอนอ่ะเรียกเพื่อนได้เลย คนที่นอนตายอ่ะ
กันเก็บอาวุธกันก็ได้นะใช้หมัดกัน
มือลงแล้ว
ได้ได้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
จุบไม่เข้าหน้านะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
พี่เอาใหม่เอาใหม่
ใจเย็นนะเขาชนเขาชน
ที่เหลือขวาที่เหลือขึ้นขวาขึ้นเร็วเร็วเร็ว
อ้อมอ้อมอ้อมให้หมดอ้อมให้หมดอ้อมให้หมดอ้อมเลยอ้อมเลย
เร็วเร็ว
เอาล้มหนึ่งนะพี่
แตก
สวยพี่
มาเล่นเลยมาเล่นเลยไม่แตก
โอ้โหคุณย่าจะตาย
ล้ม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 ตรงนี้ล้มโอ้ยอีที่
สวยบอส
โอ้ยยัง
ตู้ปล่อยตู้ปล่อยเลยตู้ปล่อย
เฮ้ยจุบล้มจุบล้ม
นมนม
ได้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 พี่หนูหนูช่วยหนู
เฮ้ยกันขมิ้นหน่อยกันขมิ้นหน่อย
มาครบหน่อยมาครบหน่อยมาครบ
พิงดูพิง
อุ้ยโทษพี่
ไม่เป็นไร
ย่าย่าย่าต่อยหน่อยย่า
อยู่ครับพี่พี่จันครบอยู่พี่จันครบอยู่
ไอ้เหี้ย
สวยคน
เล่นนะอบเล่นอบเล่นนะ
พี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้นพี่ยาขึ้น
ยาขึ้นไป
มาเล่นกับเพื่อนหน่อยถอยมาเล่นกับเพื่อนหน่อยอีซีถอยมาเล่นกับเพื่อน
กลับมากลับมาเล่นฝั่งนี้ได้ได้ได้พี่กลับครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ
หนูครบหนูครบไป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 โคบแคทโคบแคท
อย่าชุบก่อนอย่าเพิ่งเล่น ชุบไป
ขอคนเดียวขอคนเดียวขอ
โทษป๋าหนูโดนหนูโดนหนูโดน
สวยสวยสวย
ขอไปย่าหน่อยมาขอไปย่าหน่อย
อย่าเพิ่งตีจุ๊บอย่าตีถือศพอยู่
ไม่มีเอ อี ดี เออว่า
ทุกคนมาขอไปย่าหน่อย พี่พี่อย่าตีพี่
ป๋าห้ามถือไม้ตีป๋า
ป๋าป๋าต้องปล่อย
ป้ามาดูไอ้
เอาโทษทีโทษที
ไอ้ดีนะผม
พี่ตีพี่ตีครบครบพี่หนีก่อนพี่ตีพี่ตีไม่ต้อง
โอ้ยอีเหี้ย
กูตายกูตาย
กลับมากลับมาลีกลับมาลีลีคู่กัน
กามารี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 
ผมตายอยู่ตรงกลางคุณย่า
วิ่งวิ่งวิ่งลีหน่อยพี่
มองดูท่านขุนก่อนอย่าเพิ่งชุบไปดูท่านขุนก่อน
ไม้ไม้ตามฉลามหน่อย
ย่าดื้อนั่งเลยย่าดื้อนั่งเลยเดี๋ยวเล่นให้ย่าดื้อนั่งเลยนั่งชุบเลยวัดเลย
ให้คุณย่าเอดีหมด
ไปไหนดู
มาครบมาครบมาครบพิงกี้หน่อย
คุณย่าเอดีหมดใครมีต้องชุบ
อ่ามาชกแดเนียลไอ้มา
ยายายืนไล่อบยายายืนไล่อบ
อบกับย่ากันเลยพี่อบกับย่ากันเลยพี่พี่ชุบเอง
พิงมาดูจืด
โอเคอบชุบแล้วอบชุบแล้ว
สวยสวยสวยอบชุบแล้ว สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเอาเอาข้างหลังด้วย
จันเน้นกัน
สวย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 
คุณย่าไล่ต่อยปากไล่ต่อยปากอย่างเดียวคุณย่า
บอลปากครบบอลปากครบมาครบคนนึง
ปั๊มเพนหลบไปเลย
มากันบอสหน่อยมากันบอสหน่อย
กับบอสตรงกลางกับบอสตรงกลางกับบอสตรงกลาง
การบอสตรงกลางหน่อยเนี่ยปากตีอยู่จัน
กันอยู่
สวย
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นวะ
พี่ตังขึ้นพี่ตังขึ้นพี่
โอ้โหเขาเหี้ยเขาโคตรเยอะอะ
มองเก็บชุบได้นะตอนนี้มอง
สวยปิดเลยหาตัวปิดเลย
อุ้ยจุ๊บต้องออก
พี่กล้วยชุบหนูอยู่พี่กล้วยชุบหนูอยู่กันพี่กล้วยหน่อยครับพี่
มีคนชุบตรงนี้มีคนชุบตรงนี้
คนล้มคนล้มคนล้ม
ปล่อยฉลามเล่นปล่อยฉลามเล่นปล่อยฉลามเล่นเลย
ปากเข้าปากเข้ากลวย
ใครเล่นไม้ออกไปหน่อยออกไปหน่อยปล่อยฉลามเล่นหน่อย
หนูขึ้นหนูขึ้นหนูขึ้น
อบขึ้นอบขึ้นอบขึ้น
กำลังกลับไปครบ
ไอ้เหี้ยตาย
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
ครบก่อนปอ
โเอง
เราให้เพื่อนมาครบ
โซไปเล่นพี่โซไปเล่นพี่โซไปเล่นพี่โซไปเล่น
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าแยกอย่าแยกอย่าแยกเกินอย่าแยกเกินอย่าแยกเกินอย่าแยก
หนูกลับไปกันให้หนูกลับไปกันให้
อย่าแยกเกินอย่าแยกเกินทุกคน
พี่โซเล่นพี่โซเล่นพี่โซเล่น
แหนกจะวัดแหนก
หลังหน้าหลังสวย
โทษพี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
ฉลามเล่นหน่อยปิดหน่อยปิดหน่อยเนี่ยเห็นไหม
ปากฉลามมาปิดให้หน่อย
สองตัวสองตัวปากฉลามมันนี่คน
ปิดหน่อยปล่อยปล่อยปล่อยเลยปล่อยฉลามไม้ออกเลยไม้ออก
ไม้ออก
เลย
เหลือใครวะน่ะ
วิ่งออกเลยวิ่งออกเลย
ชุบไม่ต้องชุบ
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ
บอกเลยใครจะเล่นบอกเลยใครจะเล่น
พี่ปล่อยนะพี่ปล่อย
สองคนแม่ลูกนะเอาให้ได้
เออพลังแม่ลูก
ถึงแม่ลูก
โอ้ยไอ้เหี้ยหงุดหงิดว่ะ
รุด
ไม่ใช่เขา
หายเลย
เขาเขาว่าว้าป่ะปัญหาเขาไม่เจอ
พี่ขุนเมื่อ
ปัญหาเขา
เสร็จแล้วเสร็จแล้วมารวมตรงกลางครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมารวมตรงกลาง เสร็จแล้ว
โทษทีนะครับ
โอ้ยย่าหนูเผลอสวนเขาตอนที่หนูอุ้มมา
สวยจังเลยครับ
สวัสดีนะ
โทษทีนะครับ
ไม่เป็นไรแต่ยังไม่ได้ตีไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ
เอย่า
เห็นยืนนิ่งๆยังไม่ได้ตี
ข้ามข้ามเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบหน้าขอไม่ให้มีอีกนะครับ ถ้าจะตอบโต้ให้ปล่อยศพที่อยู่กับมือก่อน อย่าถือศพแล้วตอบโต้นะครับ โอเค
ได้ครับ
ขอบคุณทั้งสองทีมมากครับ ที่มาร่วมกันแข่งขันครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคอยหมันด้วยครับ
ขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
ในนี้ไหม
ถ่ายรูปกันไหม
ในนี้สว่าง
เอย่าไม่ให้เราเล่นเลยนะเอย่า
อะไรอ่ะ
เอย่าไม่ให้เราเกิดเลย
แค่ไม่เห็นเจอสีเลยโดนตี
เอย่าคุมกำเนิด
ใช่
คนไม่เยอะมาก
จุ๊บมัวพี่ไปจุ๊บมัวพี่ยังก่อนนะ
มา
เอายัง
ไปหมันให้ฟินิกอินฟินิกออกก่อนนะไปหมัน
เข้ามาตอนกลางวันอ่ะลองทักหา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะบักนะครับ
ถ้าเข้ามา
ตกแมปกัน
โอเค
ได้เลย
ทางขึ้นลำบากเหลือเกิน
มีบันไดไหมครับ
ขมิ้นสวัสดีขมิ้น
ให้ Infinite ออกก่อนนะทุกพวกเรา
ไหนทางออกอยู่ไหนอ๋อนู่น
นี่
แล้วไม่ออกก็ติด
โคตรเฮียเลยเอายาใส่ผิดช่องไอเวนนะ